แล้วไปชนแล้วไปชนแล้ว
เฮ้ยดันเลยดันเลย
ดันเลยดันเลยดันเลยปืนรอนะปืนรอนะปืนรอค่อยๆขยับมาปืนขยับมาขยับมา
เป็นไม้เป็นมีดมึงยิงไปเลย
วนโซนเดียวกันนะเว้ยเราวนโซนเดียวกันนะ
ตกมาตรงกลางตกก็บอกแค่นั้นเอง
วนโซนเดียวกันนะเว้ยวนฝั่งบ้านเรานะปืนอย่าแหลมนะ
ไม่หารถเด่นสักคัน
เลือกเลยเลือกเลยเนี่ยมาแตงเท้ามาแตงเท้าหาดิ
ไม่ได้มาแตงเท้าเนี่ยมันหมุนอยู่เนี่ยตรงกลางไฟอ่ะเส้นไม้เส้นมีดมึงรอเลย
ใครกระเด็นออกไปข้างนอกพูด
มึงชนไปเลยมึงชนไปเลย
รีบเข้ามารีบเข้ามา
ชนไปเลยมึงชนไปเลย
เฮ้ยตามไปก้าวหน่อยตามไปก้าวหน่อยมาแตงเท้า ต้องหอมาดิมาต้องหอดิ
ชนมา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 กมันชนมากมันชนมากไอ้มาแตง
เฮ้ยถนนจะแตกแล้วใจเย็นพี่ใจเย็น
ตามต่อตามต่อตามต่อมาแตง
ตามมาเรื่อยตามมาเรื่อย
มาแตงเท้าใครหลุดไปชนกบสิกบอ่ะไอ้เหี้ย
เรื่อยมาตั้งแถวตามมาเรื่อยจะสุนมากมาแตงสุนมาก
มาเอ้ยอยู่ตรงหน้าธนาคารแล้วใครไม่ทันอ่ะเอ้ยหลังธนาคารแล้ว มาดิมาดิตรงแทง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  ปืนมาปืนมาปืนมากรุ๊ปปืนมากรุ๊ปกัดไฟกลางกัดไฟกลางให้เพื่อนกัดไฟกลางให้เพื่อน กัดไฟกลาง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 
ไม่ต้องวิ่งออกมา
ตรงกลางถนน
ไม่ต้องไม่ต้องเส้นไม้ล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 ง
ยิงไฟกลางเรื่อยๆไอ้เก้าเก้าเก้าไอ้เก้าขอให้พี่หน่อยแป๊บนึง
เดี๋ยวมันตกเพิ่มเส้นไม้ลง เส้นไม้ลงเส้นไม้ลง
กัดไฟกลางให้เพื่อนดิปืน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 
ชนมาเข้ายีบี
ปืนยิงไฟ
ชนมาเข้ายีบีบางกู
การแลมโบต้มโฟกัสแลมโบต้มหน่อย
ไอ้ยิงไฟยิงไฟยิงไฟ
ไม่ต้องออกมาหมดนะปืนไม่ต้องออกมาหมดนะไอ้เก้ากับกูพอ
เฮ้ยจะมาเข้ายิงหน่อยเต็มเลย
ยิงไฟเลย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 มันลงมามันตกเรื่อยๆมันตกเรื่อย
ไอ้ลาลาชนมันเข้า EMP ละ อา8เข้า EMP อา8เข้า EMP อา8เข้า EMP ตกอีกตกอีกตกเยอะตกเยอะ
เซนมี่ลงเซนมี่ลงเซนมี่ลง
ตกเยอะตกเยอะเลยตกเยอะเลย
เซนมี่ลงเซนมี่ลง
ไอ้เก้ากูต้องไอ้เก้าเก้าดูให้พี่ก่อนนะเก้ากูต้องซ่อมเก้าพี่ต้องซ่อมนะเก้า
ต้องเป็นปืนเลยอยู่ต้องเป็นปืนเลย
ไอ้เก้ากูต้องซ่อมนะเก้า
เซนมี่ลงเซนมี่ลงเซนมี่ลง
ตรงกลางเยอะมากถือหน่อยถือหน่อย
พี่ไอกลับพี่ไอพี่ไอหลุดพี่ไอหลุด
ถือโซ่แล้วเปลี่ยนปืน
พี่ไอกลับพี่ไอกลับพี่ไอกลับพี่ไอ ไอ้โนบี้วิ่งกลับโนบี้มึงหลุด
เปิ้ล
ถือต้องเป็นปืนถือต้องเป็นปืน
เปเปอร์ยาวตบไปเล่น
ถือต้องเป็นปืนเฮ้ยอย่าหนีเข้าโกดังอย่าหนีเข้าโกดังหนีเอาถนนใหญ่ หนีเอาถนนใหญ่
มึงดันออกมาเลยมึงดันออกมาเลยมึงดันออกมาเลย
ถือศพออกมาถอยมาตรงกลางถือปืนถือศพออกมา
ถนนใหญ่ถือศพมาถนนใหญ่ถือศพมาถนนใหญ่
ถือมาถือถอยมาถอยมาถอยมา
ถือศพมาถนนใหญ่
เข้า EMP คันเข้า EMP คัน
มาจากวงมาจากวง
ถือศพมาถนนใหญ่บางกูถือศพมาถนนใหญ่
เฮ้ยปืนไอ้ปืนวนมาบ้านมันดิปืนวนมาบ้านมันปืนวนมาบ้านมันฟังกู จับไฟฟ้ามันดิเนี่ยไอ้เหี้ย
บอสบอสพี่ตีได้บอส
ยิงไฟได้ยิงไฟได้ยิงไฟได้
เรียกกบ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 
ไปเพื่อนเพื่อนชนชนชนจิ้มคนหน่อยจิ้มคนหน่อยเพื่อน
เอาศพออกมาเล่นถนนใหญ่เล่นถนนใหญ่เล่น
มันเข้า EMP
เอาศพออกมาไอ้ถอยมาถอยมาที่ใครมีไอ้สมรเดินถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยศพเยอะมากถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมายาวศพเล่นยาวศพเล่นเอาศพถอยมา
ศพไปที่โล่งข้างหลังเท
เอาศพไปที่โล่งเอาศพไปที่โล่ง ออกมาถนนใหญ่เลยให้ยิงไฟกันได้ป่ะปืนยิงไฟ
ปืนยิงกาดให้เพื่อนหน่อยเบรกให้เพื่อนเยอะๆเบรกให้เพื่อนเยอะแดกแล้ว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  เฮ้ยถอยออกมาถอยออกมาใครเล่นอยู่ข้างในวิ่งออกมาเลย วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา
อย่าหนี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 ถือศพเล่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โซนเราได้แล้วโซนได้แล้ว ถือศพเล่นเลย
อย่ามาดิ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 
บอสจะพังแล้ว
ออกมาเร็วถือศพมาเร็วถือมาถือมา
ถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
ถือมาไอ้เบสเอาศพเบสเบสเบสเอาศพ
มึงเอาหัวเหลืองให้ได้ดิเอาหัวเหลืองให้ได้ดิเอาหัวเหลืองให้ได้มึงเอาหัวหน่อย
เพื่อนอะไรพี่ตายตาย
ศพหน่อยเยี่ยมอย่าปี
ไปมาชนคนมาชนคนมาจิ้มคนมาจิ้มคนชนหน่อยชนหน่อย
เฮ้ย3 1 3 1 3 1
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพ เอ๊ะจับกับกูดิ
อีเพิ่มกูบอกอีพีเพิ่มถอยหน่อยถอยหน่อย
ปากกูไม่หนีไม่เอาศพหนีไม่เอาศพหนี
หลังบ้านชุบหลังบ้านชุบ
เอาศพหนีถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
มาดิเข้าไปดิควาย
ขอร้องหาเพื่อนด้วยนะ
อะไรมันตกยิงพี่
เลย ถือศพเล่นเลยไม่เอาศพหนี
หน่อยเป็นปืนหน่อย
มาศพ
เฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิตรงบ้านมันนะยิงมันหน่อยยิงมันหน่อยมันตกสองคน
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนเดี๋ยวยิงไฟเพื่อนเราให้รู้ตัวให้รู้ไปศพไปศพมารวมให้รู้ตัวให้ไปศพมารวม
หลังบ้านช่วยเพื่อนยิง
มารวมมารวม
ช่วยยิงหน่อย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยยิงกาดกลางไฟเยอะยิงกาดกลางไฟเยอะ
กาดไฟ
EP ลูกนึงนะตรงทะเล ประมาณผมวาง EP หนึ่งลูกประมาณ
มันลงหลังบ้านเรา มันลงหลังบ้านเราลงมาช่วยหน่อยอีโบ
พี่อย่า
บ้านเราเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อย
หยิบไม้หยิบไม้ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เบลส่งมา
ยิงไฟก่อนกลับมารวมกลับมารวมกันถือศพเล่นเลยถือศพดันถือศพดัน
เบลศพหน่อยเบลศพหน่อยศพเต็มพื้นเลยเอาศพก่อน
พี่ใหม่ตอนซ้าย
ศพดันอย่าหนีอย่าหนี ศพดัน
ถือปืนถือปืนถือปืนกระจายกระจายหน่อยกระจายหน่อยฟังกูกระจายหน่อย
ถือศพหนีอย่าถือศพหนีอย่าถือศพหนีเอาศพมาเล่นเลย เอาศพมาเล่นเลยเอาศพมาเล่นเลยอย่าถือศพหนีเอาศพมาเล่นเลยเอาศพมาเล่นเลย
เอาศพตอกหน่อยข้างหลังบ้าน
เอาศพมาเล่นเลย
กูยืนให้กูยืนให้กูยืนให้
เอาศพมาเล่นเลยเอาศพมาเล่น
ไฟฟ้าพี่ชักไฟฟ้าไฟฟ้าก่อน
เฮ้ยเพื่อนตาย
เฮ้ยมันชุบออมันชุบออมันชุบออไอ้ลาซ้ำตัวนี้ดิ
เอาศพออกเอาศพออก
ยิงยิงยิง
สวยหยิบไปหยิบไป
ยิงแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ซ้ำฟรีตรงนี้ซ้ำฟรีสามตัวสี่ตัวซ้ำฟรี
ไอ้ขวาขวาไอ้เปิ้ล
หลัง เยอะมาก
ไม่เห็นศพพี่แบ๊กผมไม่เห็นศพพี่แบ๊ก
นี่มันจะลุกแล้วลุกแล้วไอ้เปิ้ลลุกแล้ว ถอยมามาถอยมา
เฮ้ยถือศพถือศพวิ่งเลยมันชุบออ
ตรงกลางไปสองตรงกลางเพื่อนสองถือศพถอยมาหน่อยดิ
ไปบอสไปบอสไปกูทำให้กูทำให้ไข่ไวฟ้าเหรอ
กระโดดถือศพมากระโดดถือศพมา
ขาวบอสหัวขาวหลังบอสหลังบอส บอสหลัง
เฮ้ยชุบกันหน่อยชุบกันหน่อย
เอาศพออกมาเอาศพออกมา
เอาศพออกมาไก
ล้มล้ม
มาเออทำตัวไอ้ใครไอ้หัวเหลืองพี่ไอ้มาศพนี้หน่อยศพนี้ตรงนี้
ไอ้เกี้ยวถือเกี้ยวไอ้ก้าวถือก้าวถือ เฮ้ยปืนขึ้นรถได้ป่ะปืนขึ้นรถได้ป่ะปืนขึ้นรถดิปืนขึ้นรถฟังกู ไอ้เหี้ยแดกแล้วแดกแล้วน้อง
ขึ้นมาอยู่ไหน
อย่าเอาศพไปเล่นดิใครเอาศพไปเล่นวะ
อย่าเอาศพ
ถอยมาชี้ถอยมาชี้ถอยมา
ไอ้ฝากกูอย่าศพหนีเพื่อนอย่าศพหนีเพื่อนไปรวมกันเฮ้ยกระสุนกูหมดกระสุน
ไม่ไล่ไกลแล้วจับล็อกนอกดิเพื่อน
สวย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 
ไม่เสียไม่ต้องเสียเข้าไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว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 เงียบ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 
ก่อนฟังเงียบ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 ใจเย็นอย่ากระเติกอย่ากระเติก
ยิงกดสองตัวดิยิงกดสองตัวดิ
กูไอสัตว์เขากลับมา
เฮ้ยอย่าทิ้งศพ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 กลับมาหยิบศพกลับมาหยิบศพ
ที่เหลือไปซ่อมรถที่เหลือไป
กลับมาหยิบศพ
ตามคนเดียวไอ้ตามไป
ที่เหลือไปซ่อม
แปลรถหน่อยปืนแปลรถหน่อยเพื่อน
ไอ้มึงบอกเพื่อนอย่าเดินวนไปซ่อมรถไปซ่อมรถ
ใจเย็นใจเย็น
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
เฮ้ยถือศพแทนกูหน่อยถือศพแทนกูหน่อย ไอ้ไฮไฮเอาดิไฮไอ้งองงอง
เล่นไปคนเดียวคนเดียว
ไปเลยเฮีย
กูยิงให้กูยิงให้
ยิงหัวเลย
เองก่อนกีฬาไป เฮ้ยซ่อมรถซ่อมรถเลย
ไอ้งองงอซ้ำดิ
เล่นไปใครไม่เกี่ยวไม่ต้องไปมองไอ้เหี้ยไป
สวย เฮ้ยฟังกูศพเหลือหนึ่งศพศพเหลือหนึ่งศพลงไปหยิบหน่อย
ใกล้ดิยาวตบไปใกล้ดิออกมา
ลงไปหยิบดิลงไปหยิบดิลงไปหยิบเลย มีใครมือว่างอีกบ้างข้างนอกอ่ะฮัลโหลฟังกูหน่อยเอาศพออกจากมือกูมาตรงแลมโบเขียว เฮ้ยตรงแลมโบส้มแลมโบส้ม หยิบศพตรงแลมโบส้มไปนะ
พี่อยู่ตรงแทง
ไอเทลเทลเทลอยู่ไหนเทล
ไม่เป็นไร
อุ้มได้อุ้มได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่สงสัยไอ้เหี้ยนายแล้วมึงเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่จำเป็นต้องหลอกนะจนกาชาไม่จำเป็น
แบ็ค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  ไอแบ็คขอกล่องซ่อมหน่อยกล่องซ่อมหน่อยกล่องซ่อมหน่อยเร็วกล่องซ่อมหน่อย236 236
เอาห่อแล้วนะเร็วเร็วเตรียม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  มาเอาที่กูมาที่กูใครไม่มีห่อมาหากู
กูไอ้เทลเทล
กูอยู่ที่เลยมากูมากู
เทลเทล155แค่ลืม
กูอุ้มได้หมดแล้วห่อได้ห่อนะเพื่อน
ตอนนี้ซ่อมรถมันยังฟังซ่อมรถมันยัง
ได้ครับน้องชาย
เร็วเร็วเร็ว
แลมโบส้มเฮ้ยไปเอาศพแลมโบส้มหน่อย
เอาห่อมาให้กูหน่อยท้ายรันเวย์เพื่อนสองศพ
กูกำลังไปใหม่กูกำลังไปใหม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวิ่งไปวะ
เพื่อนสองศพ
พี่
ไอ้เก้าเก้าเก้ามึงไปเอาห่อดิเก้า กูห่อให้กูห่อให้ใครไม่มีห่อตรงไหน
กลางไฟเลย กลางไฟกลางไฟกลางไฟ
หลบเฮ้ยมึงเฮ้ย
ตอนพี่ตีตกบอสเดียวกูปะ
พี่บ๊อบผมเองพี่บ๊อบผมเอง
ไม่มึงหยิบไปดิไอ้เทลไอ้เทลเราพี่ว่าเราเล่นที่เดียวกันได้นะเว้ยตำรวจน้อยนะไม่ต้องออกก็ได้นะเว้ย ไม่ต้องออกก็ได้นะเว้ยค่ายทหารนะเล่นที่เดียวกันเลยช่วยกันยิง
ไอ้ตอนมึงถามวันนี้ไม่คุยกับใครไอ้ศพ
ไม่มันบอกว่าตำรวจไม่ครบห่อได้หรอ
ไอ้คุยมันคุยเหมือนคุยกับเพื่อนมันเลย
ไฟฟ้ามันในค่ายทหาร
เออมึงช่วยกันยิงดิกลัวอะไรอ่ะ
กูว่าไปเล่นเข่ากังหันดีกว่า
ไอ้หลังแต้งเหินอยู่ตรงกลางเลยตรงหน้าธนาคาร
กูไม่มีนาโน
แล้วดีกว่าไป
ไม่ต้องกระเติบไปรวมแล้วก็ตีตำรวจจบ
ไป
เอาไง
เขากังหันเขากังหันจบงั้นเขากังหัน
ไม่แต่เราเข้าบ้านไม่ได้นะอย่าลืมตัวนะเว้ยอย่าลืมตัวนะเราเข้าบ้านไม่ได้นะ
ตรงนี้มีพาวนะเพื่อน
กีฬาที่โล่งไหมตรงนี้แหละจบเลย
ตรงนี้เลย
กูว่าตรงนี้แหละได้พาวด้วยไอ้เหี้ย
ตรงนี้แหละ
ที่โล่งบอกว่าจะเล่นบ้านไง
ตอนนี้เนี่ยบ้าน
เล่นไม่ได้ไม่อยู่บ้านถ้าเล่นไม่ได้ก็เล่นตรงนี้แหละ
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไอ้กูอ่ะเช็คหน่อยว่าใครไม่มีศพบ้างจะได้ลงเล่นดู
กู
โอเคคนฟังนะคนไม่มีศพอ่ะไปเล่น
ศพไหมเอาศพไหม
ไม่ต้อง
ไม่
ใครมีศพอ่ะเล่นปืนใครไม่มีศพก็เล่นออนฟุตกันจบ
มันไหมตรงกู
ไม่เดี๋ยวให้มันมาหาไอ้ฉินไม่ต้องไปหามัน
เฮ้ยมึงฟังกูหน่อยได้ป่ะมึงเหินขึ้นสักหลังคาหนึ่งได้ป่ะคนที่มีศพอ่ะ เหินไปอยู่ที่เดียวกันอ่ะเอาหลังคาเดียวกันอ่ะขอหลังคาไม่โง่อ่ะ
หมดเหรอพี่เอาอันนี้ดีกว่า
มันจะไปได้หมดอ่ะ
กูคิดออกแล้วเนี่ยมึงเหินจากเสาแดงอ่ะไปขึ้นหลังคา
เออไปเลยไปเลย
แล้วก็
เดี๋ยวคนไม่มีศพอ่ะเล่นคัดตำรวจข้างล่าง แล้วก็ช่วยข้างบนก็ช่วยยิงฮอ ไปเลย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 เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
ป้ายไหวเหี้ยไม่ได้
ไอเทลมึงไม่ต้องขึ้นดิเทลไม่ต้องขึ้นรอคัดข้างล่างกู
ไม่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ยเอาศพ
แปดบาทเจี๊ยบไอ้กันน้อง
คนไม่มีศพรอข้างล่างเลยถ้าสมมติว่าจะเอาดีๆอ่ะก็คือขึ้นไปอ่ะคืออีโวเว้ยปืนใหม่อ่ะมันเพราะมันยิงไกล
ไม่ขึ้นไปก็ไม่โง่นะพอลงก็เตือนกันด้วยนะ
เพราะถ้ามึงรอขึ้นไปหมดเดี๋ยวมึงก็ไปติดตลกนั่งด่ามันในปัญญาอ่อนเอ้ย
เอ้ยมันห่อได้จริงไหมเนี่ยห่อได้จริงใช่ไหมฮัลโหล
ไม่แต่กูจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนตีตำรวจข้างล่างอ่ะแล้วเพื่อนขึ้นไปหมดไม่มีใครยิงให้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงขึ้นไปอ่ะเอาใครขึ้นได้ก็ขึ้นเว้ยแต่ว่าใครเล่นปืนอ่ะ ใครเล่นปืนอ่ะรอข้างล่างเนี่ยตำรวจมาแล้วช่วยยิงตำรวจหน่อย